ผมวันนี้เราจะมาใส่มองนะครับเนาะใส่มองแบบบ่ต้องลงน้ำนะครับ
อะไรยังไงอ่ะ
วิธีใส่มองก็ง่ายๆนะครับใส่เสือกดึงไปนะครับ เป็น
เดี๋ยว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 
มองหางนะครับ มองหางมวิตีน
กิ่งไม้อยู่นี่
เดี๋ยวเราสิ ใส่ในสระครับ
ทำไมก็แก่มากเลยล่ะ
เหมือนไก่ครับผม
โอ้ยกิ่งคือกิ่งไม้อีกแล้วนะ
มองห่างครับจากเส้นนี่สิบเส้น
สิบเส้น
มองห่างสิบเส้นนะครับ
ปดงาใหม่
เป็นมองมมีตีนครับมมีตีน
มันจะไม่ลอยวะ
ของหัวนี้
แกมองกันครับแล้วก็เอาเสือกดึง คุณผู้ฟัง
เป็นยังไงตัวเนี้ยมันตักจากไหนนี่มันจัง
นี่จับอยู่เลยนะเห็นถือ
มองบ่ยาวครับมอง ประมาณยาวประมาณสิบเมตร
เม็ดเม็ด
สิบเมตรพอดีครับ แต่เราบ่ต้องลงน้ำเรา
ความมันถึงได้แล้ว
เอาเสือกผูกหัวกับหางเลยครับผม เห็นของอยู่ถ้าแกมตัวมันของก่อน
กลางดึง ดึงวิดใหม่ไป
ดึงตึงๆครับผมมันนี่
อ๋อยืนตรงนั้นก่อนยืนตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าดึงไปเลยดึงเลยดึงเลย
ไปไป พอยืนนี่ฮะละดึงไป
ดึงไปดึงดึงเชือกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง อ่าฟังฟังนี้เขากับผูกเสือกไปครับบัดนี้ ผูกเสือกไปคือกันสองฝั่ง
อ่ะอ่ะปล่อย
อ่ามองลงน้ำแล้วครับ
ปล่อยไป
อ่าปล่อยเลยบัดนี้
ต้องยาซักเสือกไป พอพอมึงกล่าวไปพุ่นพุ่นไปซื้องาผ่าพุ่น
แล้วมัดตรงไหนล่ะ
เออว่างตรงนั้นละ
อ่าวางเลย
ว่างตรงนั้นแหละพอ
อ่าวางเลย อ่าปล่อยมองลงน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวทาปลามาถือบัดนี้
แล้วป่าเดินไปง่ายยังไง
เออเอาจับไปซ้ำนั่นละเสือก
จมแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็เอามองลงน้ำนะครับมองจมละเดี๋ยวทาถือถ่ายเบื้องปลานะครับถือตัวหนึ่งครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่ง มองสิบเส้นครับนั่นสองตัวแล้วครับ
ไม่น่าจะติดหรอกเมื่อกี้ <laughs> สะบัดแรกขนาดนั้น ขาดเลยเลย
ง่ายมันดิ้นฟูฟูเลยนะดู
โอ้ฟองขึ้นเลยครับเนี่ย
มาเลย
วายใหญ่มากเลย
สอง
เอาขึ้นได้ไหม
เป็น เป็นปลาเลี้ยงครับเดี๋ยวนี้
น้ำ
เลี้ยงปลาไอ
ไม่ได้
โอ้ปลาจีนครับ มีปลาจีนมีปลาสวาย
เห็นแล้วเจ็บน้ำ
มีปลาตะเพียนครับนะถือสองตัวแล้วครับ
ที่เขาขุดใหม่ น้ำใสแจ๋วเลยมา
ไอ้น้ำฟ้าๆนะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่มองแบบบ่ต้องลงน้ำครับผม วิธีง่ายครับ
เอาไปในปลา
น้ำใสแจ๋วเลยแต่มันขึ้นไม่ได้
เอาไปในปลา
มันลึก
ต้องหาไม้
เดี๋ยวเรามาถ่ายเบิ่งผลงานนะครับเดี๋ยวถ่ายอีกจัก นาทีก็กลัวครับเดี๋ยวเขาเอาขึ้นนะครับ พอแล้วครับผมเอาพอกินนะครับเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดนะลองเบิ่งครับว่าตัวใหญ่บ่นะครับผม
ไม่ได้เลย
หาวิธีขึ้นก็ แก่เสือกครับแล้วก็ ลากขึ้นโคกด้วยครับ <laughs> อ่าลาก โอ้เดี๋ยวครับโอ้ปลาตะเพียนครับสองตัว
ปล่อยเลยปังย่าปล่อยเลย
เยอะอยู่ อุ้ย
เก็บมองมาเลยลากแค่เสื้อ
เก็บเป็นไหม
เก็บเป็น
อ่าเบิ่งครับ
อย่าอย่าให้ล่างให้มันถึง
โตเหมือนเดิม
อ่า สี่ให้ห้าตัวครับ
นู่น
ห้าตัวนะครับ หกตัวเดี๋ยวหกตัว ห้าตัวลุดลุดตัวหนึ่ง
อย่าให้มันใคร
เอาเอาผักออกผักออกผักกระเฉดออก
ปลาตะเพียนหอดโลบ่สำนี่ สองตัวโลเนาะ
เอาดินี่
สามตัวสองโล
ครับ เกือบเกือบตัวนึงเกือบเกือบโล
เอาเอาลงในถังให้หมด
สามตัวสองโลประมาณนี้
แล้วมัน
ที่อยู่ข้างนอก
ได้ทั้งหมดหาตัวครับผมครับผมก็สำหรับคลิป ใส่มองแบบไม่ต้องลงน้ำครับจบแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ในหน่วยน้ำหอมมันสิแก้ทิมนี่ตัวนั้น